สวัสดีค่ะ วันนี้วิชาภาษาไทยนะคะ ครูจะมาเฉลยใบงานในหน้าที่ เก้าสิบ นะคะ โดยเป็นเรื่องของการเรียงลำดับเหตุการณ์นะคะ สำหรับคำชี้แจงนะคะ เขาให้นักเรียนเนี่ยเรียงลำดับเหตุการณ์ โดยใส่หมายเลข หนึ่งถึงห้า ลงในกรอบ และเขียนเรื่องตามลำดับเหตุการณ์พร้อมตอบคำถาม ก่อนที่นักเรียนจะทำใบงานหน้านี้ได้นะคะ นักเรียนจะต้องไปอ่านใบงานในหน้าที่ แปดสิบหก แปดสิบเจ็ด นะคะ และ แปดสิบแปด และจนถึง แปดสิบเก้า นะคะ สรุปก็คือนักเรียนจะต้องอ่านเรื่องตั้งแต่หน้า แปดสิบหก ถึง แปดสิบเก้า ก่อนนะคะ ถึงจะเรียงลำดับเหตุการณ์ได้นั่นเองค่ะ ค่ะ นักเรียนจะต้องอ่านบทอ่านเรื่องแม่รักลูกจ้ะ ในหน้าที่ แปดสิบหก ถึง เก้าสิบ ก่อนนะคะ ถึงจะตอบคำถามใบงานได้ อ่า เริ่มอ่านกันเลยค่ะ อ่า เดี๋ยวคุณครูจะให้เวลานักเรียนอ่านนะคะ แล้วนักเรียนจะต้องซื่อสัตย์กับตัวเอง พอนักเรียนอ่านจบแล้วค่อยมาฟังเฉลยกับคุณครูนะคะ อ่า คงอ่านกันเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาเริ่มเฉลยกันเลยค่ะ สำหรับหมายเลขหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นตั้งแต่ นกกาเหว่าออกไข่ไว้ในรังกา อ่า ทำไมคุณครูถึงรู้ว่าตรงนี้เป็นหมายเลขหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ที่คุณครูเป็นหมายเลขหนึ่ง เพราะว่าเรื่องนี้มันเริ่มต้นจากมีพ่อกับแม่นกเนี่ยนะคะ เขามา ฝากไข่ไว้ในรังของแม่นก อีกตัวหนึ่งใช่ไหมคะ มันมาตอนที่แม่นกไม่อยู่ แล้วก็ มาฟักไว้หนึ่งฟอง จากประโยค กรอบนี้เลยค่ะที่คุณครูวง เพราะว่า ตรงนี้นะคะจากประโยคนี้เรียบร้อยแล้วจ้ะ เรารีบไปกันเถอะ แม่นกตอบแล้วนกทั้งสองก็บินหายลับไป มันมาทิ้งไข่ของลูกมันไว้ แล้วพอแม่นกอีกตัวหนึ่งกลับมาก็สงสัยว่าเมื่อเช้ายังนับได้สามฟอง ทำไมกลับเป็นสี่ฟอง แต่ไม่เป็นไรมันบอกว่า มันอาจจะนับผิดก็ได้ แม่นกตัวนั้นก็ไม่ได้สงสัยใช่ไหมคะ อ่า ต่อไปมาดูใบงาน ต่อนะคะ หนึ่งเราได้แล้วนะคะ ต่อไปสองเนี่ยคะก็ สองนะคะ ก็จากตรงนี้เลยค่ะ แม่กาฟักไข่จนเป็นลูกนกและรักด้วย คิดว่าเป็นลูกของตน อ่า ทำไมคุณครูถึงเอาตรงนี้มาเป็นหมายเลขสอง เมื่อกี้นกกาเหว่าออกไข่ ไข่มันยังไม่ฟัก ลูกนกยังไม่ได้ออกมาลืมตาดูโลกถูกไหมคะ มาดูจากกรอบนี้เลยค่ะ อ่า ตรงนี้นะคะก็เป็นหมายเลขสอง เมื่อกี้ยังไม่ได้ฟักออกมายังไม่ได้ลืมตา แต่พอข้อที่สองก็คือ คุณครูก็ดูจากตรงนี้ค่ะ เอ้า เอ้า แม่จ๋า ลูกนกตัวที่สี่สลัดเปลือกไข่ออกจากตัวพลางร้องเรียกแม่ สวัสดีจ้ะลูก เอ้า พี่ๆ มาทักทายน้องเสียสิ คราวนี้เรามีกันสี่ตัว พี่น้องนะ ต้องรักกันไม่รังแกกันนะ เดี๋ยวแม่จะไปหาอาหารมาให้ จากประโยคนี้นะคะ คุณครูก็รู้ได้ว่าลูกนกฟักตัวออกมาแล้วนั่นเอง ประโยคนี้จึงเป็นหมายเลขที่สองนั่นเองนะคะ ต่อไปหมายเลขที่สามนะคะ คุณครูก็จะให้ประโยคนี้ที่กล่าวว่า แม่กาคาบเอาเหยื่อมาป้อนลูกนก คุณครูก็ดูจากในหน้านี้เลยค่ะ จากกรอบนี้นะคะ ซึ่งบอกว่าร้องเพลงเพราะจริงลูกแม่ แม่ชื่นใจจัง เอ้า กินเสีย แม่คาบหนอนมาให้นี่ไง แม่นกคายหนอนในปาก พร้อมกับร้องทักลูกนกที่เพิ่งออกจากไข่อีกหนึ่งตัว สวัสดีจ้า เจ้าตัวน้อย หิวละสิ พี่สามคนแบ่งหนอนให้น้องคนละหน่อยนะ เดี๋ยวแม่จะไปคาบมาให้อีก แม่นกฉีกหนอนออกและป้อนลูกทีละตัว จากประโยคนี้เราก็ตอบได้เลยนะคะ ต่อไปสำหรับลำดับที่สี่กับลำดับที่ห้านะคะ มันจะไม่มีในเรื่อง ซึ่งนักเรียนจะต้องคาดเดาเหตุการณ์เองว่าหลังจากนี้มันจะเป็นยังไง เพราะในหน้าสุดท้ายนะคะ มันพูดแค่ว่าลูกนกทั้งสี่อยู่ในอ้อมอกและหลับตาอย่างภูมิใจ และอยู่ใต้ปีกอันอบอุ่นของแม่แค่นั้นไม่ได้มีเรื่องของพาลูกไปสอนบินหรือนายพรานจะยิงแม่กาดำ ตรงนี้นักเรียนจะต้องทำนายเหตุการณ์เอง โดยที่คุณครูจะให้ข้อสี่นะคะ เป็นตรงนี้ค่ะ เพราะว่าเมื่อกี้จากสามเนี่ยเอาเหยื่อมาป้อน มาป้อนให้ลูก ลูกก็ยังไม่ได้โต แต่พอโตแล้วก็ต้องพาลูกไปทำอะไรต่อคะอ่าพาลูกไปสอนบินและหากิน พอโตแล้วถูกไหมคะ หลังจากนั้นเหตุการณ์ที่ห้าก็ค่อยตามมาก็คือนายพรานจะยิงแม่กาดำไปทำอาหาร อันนี้ไม่ค่อยเกี่ยวข้องกับเรื่อง แต่เราก็ให้มันอยู่ในลำดับสุดท้ายนะคะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับวันนี้ นักเรียนก็ไปฝึกอ่าน ทบทวนได้เลยนะคะ เป็นเรื่องที่น่ารักมากเลยค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ